สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองนะครับผมในวิดีโอเนี้ยก็ตามชื่อคลิปเลยชื่อวิดีโอเลยนะครับก็คือการหาเงินแสนนะครับซึ่งผมจะบอกว่ามันไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรนะเออแล้วเป็นวิดีโอที่ผมจะมาพูดโดยที่ไม่ขายฝันให้กับทุกคนด้วยนะมันเป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้เพียงแค่มันต้องใช้ความอดทนความพยายามแล้วก็ความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับผมจะบอกว่าการหาเงินแสนเนี่ยทุกคนทำได้แต่สิ่งสำคัญนะครับก็คืออย่าเพิ่งไปโฟกัสเรื่องเงินเออนะครับอันนี้จริงๆคือผมจะเห็นน้องๆหรือหลายๆคนที่แบบอยากจะหาเงินได้เขาก็จะรู้สึกว่าอยากจะได้แต่เงินนะฮะทำยังไงดีเอออันนี้เข้าใจเพราะว่าบนโลกเนี้ยมันไม่มีใครไม่อยากได้เงินถูกไหมนะครับแต่สิ่งสำคัญมากกว่านั้นเนี่ยคือเราต้องหันมามองที่ตัวเองนะครับอันนี้สำคัญมากๆนะฮะผมเนี่ยทุกวันเนี้ยผมทำอะไรผมจะมองกลับมาที่ตัวผมเองหมดนะฮะเพราะว่ามันมันจริงมากๆเลยอย่างยกตัวอย่างเรื่องการหาเงินเนี่ยนะครับเป็นเมื่อก่อนเนี่ยผมก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะผมจะทำยังไงดีให้ผมสามารถมีรายได้รายได้ที่มั่นคงเออมีรายได้หลายๆทางอะไรเงี้ยนะครับผมทำยังไงดีให้เรารู้สึกเซฟกับตัวเราเองอะไรเงี้ยผมก็พยายามตามหาความมั่นคงแต่สุดท้ายนะครับผมก็พบว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรมั่นคงหรอกบนโลกเนี้ยนะครับแต่ว่าความมั่นคงจริงๆเนี่ยมันก็มาจากตัวเรานะครับเราสร้างความมั่นคงให้ตัวเราเองได้ก็คือการพัฒนาตัวเองอันนี้ผมบอกเลยว่าการที่เราพัฒนาตัวเองนะครับมันคือความมั่นคงนะเพราะว่าพอเรามีทักษะใช่ไหมครับเราเก่งเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาทักษะตรงนั้นเนี่ยเอาไปสร้างรายได้เอาไปหาเงินได้ก็คือสร้างความมั่นคงให้กับเรานะครับแต่นั่นแหละมันก็เกิดมาจากตัวเราเองนะครับผมก็เลยจะโฟกัสไปที่ตัวผมนะฮะแล้วก็อยากให้ทุกคนที่ฟังวิดีโอนี้อยู่เนี่ยไปโฟกัสกับตัวเราเองนะครับเอออันนี้จริงๆนะครับซึ่งผมจะบอกว่าการที่เราจะหาเงินนะครับแล้วก็ถ้าเราอยากจะหาเงินได้อ่ะอย่างเช่นเป็นหลักแสนผมก็จะบอกว่ามันไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรนอกจากการที่เราต้องฝึกตัวเองนะครับแล้วถามว่าเราฝึกอะไรนะครับจริงๆก็ฝึกหลักๆในเรื่องที่เราสนใจเรื่องที่เราถนัดนั่นแหละนะฮะอย่างผมเองผมชอบเขียนโค้ดใช่ไหมนะครับผมจะหาเงินจากการเขียนโค้ดยังไงได้บ้างโอ้โหถ้าให้ผมพูดเนี่ยมันก็มีหลายวิธีนะครับอย่างวิธีแรกแน่นอนว่าเป็นวิธีที่ยอดนิยมก็คือไปทำงานใช่ไหม <laughs> งานประจำอะไรอย่างนี้นะครับเอออันนี้ก็ไม่ได้ผิดเป็นวิธีที่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นแพทเทิร์นนะครับเป็นธรรมชาติธรรมดาของการที่เราจะมาเขียนโค้ดอยู่แล้วเออเรามีทักษะเราก็ไปทำงานอะไรเงี้ยไปทำงานในบริษัทอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ทีเนี้ยมันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือการรับงานเป็นฟรีแลนซ์อะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้นะครับหรืออาจจะเป็นการรับอ่าเป็นที่ปรึกษานะครับเออแล้วก็อาจจะแบบขายความรู้อะไรพวกเนี้ยนะครับเออจริงๆอ่ะมันมันได้หลายช่องทางมากนะครับขายความรู้ขายหนังสืออะไรพวกนี้นะคือก็แล้วแต่ว่าเราชอบทางไหนอย่างผมเองเนี่ยผมก็จะ ทำทั้งแบบว่าอ่ะเป็นวิดีโอด้วยนะครับเออขายความรู้แล้วก็รับงานนอกอย่างงานสอนงานอะไรพวกเนี้ยนะครับเออเนี่ยเห็นไหมว่าพอตัวเราเองมีทักษะมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเออเราแบบสามารถทำเงินได้หลายช่องทางนะครับหาเงินสร้างรายได้ได้หลายช่องทางเนี่ยมันคือความมั่นคงที่เราสร้างให้กับตัวเองได้นะครับผมทีนี้การที่เราจะหาเงินแสนได้เนี่ยนะครับจริงๆถามว่าช่วงแรกมันก็ต้องยากแน่นอนแหละนะครับเพราะว่าแรกๆอันนี้ผมพูดเลยว่าผมไม่เคยคิดหรอกว่าตัวผมเองเนี่ยจะหาเงินหลักแสนได้นะครับเพราะผมรู้สึกว่ามันห่างไกลมากแต่ก่อนนะเออแต่มาทุกวันนี้เออเราก็ทำได้แล้วนะครับเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรเลยก็คือก็ต้องมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็พยายามนะครับอย่ายอมแพ้ไปก่อนเท่านั้นเองนะเพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรได้มาง่ายนะครับอันนี้ผมพูดจริงๆเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผมทำงานทำอะไรของผมมาเนี่ยคือเราจะเร่งจะรีบไม่ได้นะครับบางคนเนี่ยใจร้อนอันนี้พูดจริงๆนะครับเหมือนตัวผมเองแต่ก่อนผมก็จะมีความรู้สึกใจร้อนอยากได้อะไรต่างๆนานาอยากแบบประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยเออนะฮะทั้งๆที่จริงแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็แค่ต้องเข้าใจตัวเราเองก่อนแล้วก็ส่วนเรื่องไอ้แบบว่าความสำเร็จหรืออะไรเงี้ยผมทุกวันเนี่ยผมไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับอะไรมากผมรู้สึกว่า เราต้องการมาขนาดไหนเออเข้าใจปะมันก็พอแล้วนะเออเรื่องอื่นๆเราก็เราก็ทำไปตามหน้าที่นะครับดำเนินชีวิตไปเอออย่างที่มันเป็นนั่นแหละนะครับเราอยากจะเป็นคนเก่งเราก็ต้องพยายามถูกไหมเออนะครับเราอยากจะหารายได้หาเงินเพิ่มอะไรเงี้ยก็เหมือนกันเราก็ต้องฝึกตัวเองพัฒนาตัวเองให้มันมีทักษะถูกต้องไหมฮะเออนั่นแหละแล้วเราก็เอาทักษะตรงนั้นเนี่ยไปหาเงินเพิ่มได้นะครับอย่างตัวผมเองเนี่ยผมก็จะมีรายได้หลายทางนะครับอ่ะอย่างเช่นหนึ่ง YouTube สองคือทำคอร์สเรียนนะครับสามก็คืออาจจะไปรับงานสอนงานนอกอะไรบ้างสี่ก็อาจจะเป็นการทำ affiliate อะไรพวกเนี้ยเออก็พยายามจะมีหลายๆทางไว้นะครับเพราะว่าผมรู้สึกเนี่ยมันคือความมั่นคงเอออย่างที่ผมบอกนะว่าความมั่นคงมันไม่มีจริงในโลกเนี้ยนะครับ เราไม่สามารถไปตามหาความมั่นคงได้จากอะไรเลยอะที่มันอยู่ภายนอกตัวเรานะครับเออแต่ผมคิดว่าเราสร้างจากตัวเราเองได้ก็นั่นแหละอย่างที่ผมพูดมานะเราฝึกให้ตัวเองมีทักษะมีความสามารถนะครับแล้วเอาไปต่อยอดเงินสร้างรายได้หลายๆช่องทางเพื่อที่จะเพิ่มความมั่นคงให้กับชีวิตเราได้นะครับเออพอเราหาเงินได้เราก็รู้จะเก็บด้วยนะเออไม่ใช่หาอย่างเดียวใช้อย่างเดียวไม่รู้จะเก็บนะครับเพราะว่าเราอยู่บนโลกมนุษย์อย่าลืมนะครับเราอยู่บนโลกมนุษย์เราก็ต้องมีการวางแผนชีวิตนะไม่ใช่ว่าหาเงินมาได้เท่าไหร่เราก็จะใช้อย่างเดียวนะครับแล้วสุดท้ายมาลำบากอะไรเงี้ยเออก็ไม่ใช่นะครับผมเนี่ยอยากจะบอกว่าการหาเงินสำหรับตัวผมเนี่ยผมจะไม่ยึดติดวิธีการเลยยกเว้นทำเรื่องผิดกฎหมายนั้นผมไม่ทำอยู่แล้วนะครับเราจะหาเงินวิธีไหนก็ได้อย่างเช่นผมบอกเลยว่าทุกวันเนี่ยผมก็ขายความรู้นะเออความรู้จริงๆอ่ะผมจะบอกว่ามันขายได้นะครับเราไม่จำเป็นต้องเป็นแบบโอ้โหคนเทพหรืออะไรมากมายอ่ะคือ เรารู้อะไรบางอย่างอะเชื่อผมไหมว่ามีคนพร้อมที่จะจ่ายให้เรานะครับเราทำให้คนมีความสุขทำให้คนมีความรู้ทำให้คนแบบมั่นใจเออทำให้คนสามารถที่จะเชื่อมั่นในตัวเราเนี่ยจริงๆเราก็สามารถที่จะขายอะไรก็ได้นะครับอย่างเช่นผมเนี่ยผมทำช่องนี้มาผมให้ความรู้ให้อะไรผมก็จะมีเป็นคอร์สเรียนอะไรแบบนี้นะครับเผื่อใครสนใจอยากจะต่อยอดพัฒนาทักษะอะไรเงี้ยเออผมก็จะทำคอร์สให้คนสามารถมาเรียนได้นะครับนั่นแหละคือทุกอย่างบนโลกนี้ผมจะบอกว่าขายได้หมดเลยนะครับผมบางคนขายความสุขใช่ไหมเออบางคนเป็นคนที่ชอบ entertain คนอื่นทำตลกอะไรเงี้ยเออนะครับอันนั้นก็ได้เงินทำเงินได้เหมือนกันนะหรือบางคนชอบเล่นเกมอย่างเงี้ยนะครับเออเราก็เล่นให้เก่งๆไปเลยแล้วก็รับสอนนะครับหรือว่าทำอะไรอ่ะแบบคือมันจะเป็นอะไรก็ได้นะฮะเอออันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูนะผมจะบอกว่าเราอย่าไป limit ตัวเองนะครับอย่างผมเองผมเขียนโค้ดอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้อยากจะเขียนโค้ดอย่างเดียวผมก็ยังอยากจะทำแบบเป็น YouTube เป็นวิดีโอเออบางทีก็อยากมาให้แรงบันดาลใจกับคนอื่นนะครับมานั่งไลฟ์มาพูดอะไรเงี้ยเออไม่อยากจะเขียนโค้ดอย่างเดียวเห็นไหมนะครับว่าอีกเรื่องนึงเอออันนี้ผมเสริมให้หน่อยนะครับถ้าทุกคนอยากจะหาเงินหลักแสนได้เนี่ยก็พยายามที่จะอย่ายึดติดกับตัวเองอันนี้สำคัญนะฮะอันนี้ก็อาจจะเข้าเรื่องธรรมะด้วยนะเออการที่เราไม่ยึดติดกับตัวตนของเราเองเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถทำอะไรได้หลายอย่างนะครับเอออย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้คือถ้าผมไปยึดติดแค่ว่าผมอยากจะเขียนโค้ดอย่างเดียวเนี่ยคือยังไงอ่ะมันก็ได้แค่นั้นนะครับเออผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันยังมีทางอื่นที่เราสามารถทำได้เนี่ยเราก็ทำซะถ้าเรารู้ว่าเอ้ยมันมีเรื่องที่เราสนใจนะครับแล้วเราก็คิดว่ามันเป็นช่องทางอื่นๆที่เราสามารถที่จะหาเงินได้อะไรเงี้ยคือเราก็ทำเลยนะครับอย่างผมเนี่ยผมก็ทำหลายอย่างเห็นว่าทั้ง YouTube ทั้งอะไรแบบเยอะแยะมากมายนะครับคือเราพยายามพัฒนาตัวเองให้เรามี skill อย่างที่บอกนะมีทักษะมีความสามารถหลายๆอย่างนะครับพูดง่ายๆว่าเราสร้างตัวเราเนี่ยให้มันเหมือนเป็น money generator หรือพูดง่ายๆคือเครื่องผลิตเงินนะครับเออตัวเราเองเนี่ยผมมองว่าเราควรทำให้เราเป็นอย่างนั้นนะนะครับคือเวลาเราเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมจะบอกว่าเราจะมีความสุขกับตัวเองมากนะครับเราจะ happy ว่าเฮ้ยเราพึ่งพาตัวเองได้นะครับแล้วตัวเราเองมันก็เหมือนเป็น มันเหมือนเป็นทุกอย่างผมจะบอกเลยว่า ทุกอย่างเนี่ยมันเกิดมาจากตัวเราเองได้หมดเลยนะครับอย่างเช่นเราสามารถเป็น safe zone ให้ตัวเองได้เราสามารถเป็นที่ปลอดภัยเราสามารถที่จะเป็นเครื่องผลิตเงินนะฮะเราสามารถเป็นเพื่อนให้ตัวเองได้คือนั่นแหละทุกอย่างผมก็คิดไม่ออกแล้วนะครับคือแต่พูดง่ายๆว่าเราสามารถเป็นทุกอย่างให้ตัวเองได้นะครับดังนั้นนะฮะก็สรุปสั้นๆง่ายๆในวิดีโอนี้นะนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าวิดีโอเนี่ยคือไม่ได้มาพูดขายฝันอะไรนะครับใครที่อยากจะหาเงินนะฮะหลักแสนให้ได้เนี่ยนะครับคือเราต้องพัฒนาตัวเองนะครับผมเราต้องพัฒนาตัวเองมุ่งมั่นตั้งใจและอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกวัยรุ่นหรือว่าหลายๆคนน้องๆใครก็ตามนะที่มีไฟมีความฝันมีความมุ่งมั่นตั้งใจเนี่ยคือดีแล้วแต่อย่าไปโฟกัสแค่ตัวเงินอย่างเดียวนะครับคือจะบอกเลยว่าเงินเนี่ยมันมาอยู่แล้วนะครับเงินมันไม่ได้หายไปไหนเลยนะเอาจริงแต่เราจะต้อง เข้าใจตัวเองนะครับ เราต้องพัฒนาตัวเอง เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเงินก็จะวิ่งไปหาคนที่ไม่หยุดพัฒนาไม่หยุดเรียนรู้นะครับ ซึ่งเนี่ยทุกวันนี้ก็คือเป็นคนที่ไม่เคยที่จะไปคิดว่าเฮ้ยเราจะหาเงินได้ไหมหรืออะไร เพราะว่าไปโฟกัสกับตัวเองเป็นหลักนะครับ แล้วก็พอเราไปโฟกัสกับตัวเอง เรามีทักษะมี skill อะไรเงี้ย เราก็เอามาสร้างเงินสร้างรายได้อะไรเพิ่มเติมได้นะครับ ดังนั้นอย่าไปโฟกัสเรื่องเงินมากนะครับ มาโฟกัสที่ตัวเราเองนะครับ เพราะว่าเวลาที่เรารู้สึกว่าเราเชื่อใจตัวเองเนี่ยนะครับ นั่นแหละมันคือสิ่งที่มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถไปต่อยอดไปสร้างรายได้อะไรเพิ่มเติมได้นะครับ จำไว้นะสุดท้ายเนี่ยทุกอย่างมันก็อยู่ที่ตัวเรานะครับผม มันไม่มีอะไรได้มาง่าย อันนี้จำไว้อีกข้อหนึ่งด้วยนะครับ แต่มันก็ไม่ยากเกินไปนะครับ ถ้าเราเข้าใจตัวเองเราพยายามมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับในวิดีโอนี้นะครับ เป็นวิดีโอที่อยากจะทำมานานแล้วนะครับ ก็คือนี่แหละพูดถึงเรื่องของการหาเงินนะครับผม โดยส่วนตัวผมก็ไม่มีเคล็ดลับอะไรเนี่ย อันนี้คือพูดจากใจไม่ขายฝันนะครับ เป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้อย่างที่บอกนะ คือทำได้ทุกคน แค่เราต้องตั้งใจอดทนมีวินัยในตัวเองนะครับ แล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองหาความรู้คิดวิธีการว่าเออเรายังสามารถสร้างรายได้ทางไหนได้อีกนะครับ แล้วถ้าเรารู้สึกว่าเออเราอยากจะทำอยากจะลองดูก็คือลองเลยนะครับ เพราะว่าวิธีไหนก็ได้มันไม่มีวิธีไหนผิดถูกนะ ยกเว้นไปทำเรื่องผิดกฎหมายอันนั้นผิดแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เออแต่ยังไงก็ตามครับนั่นแหละคืออย่าไปยึดติดอะไรกับตัวเองมาก เราสามารถที่จะเป็นคนใหม่ได้พัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นได้นะครับ เพื่อความมั่นคงในชีวิตแล้วก็ในตัวเราเองนั่นเองนะครับผมโอเคนะฮะก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับในเรื่องของการหาเงินนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับอยากจะฝากทุกคนไว้ว่าตั้งใจมุ่งมั่นนะครับ ทุกคนทำได้แน่นอนนะครับผมหากชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ